เมาม้าเถื่อนถ่อยห้อยพระเครื่องมันมีหลายอย่างที่ให้ได้เมา
ถอย มันอยู่ที่บางคนครับ
ผมเถื่อนเลยเพราะผมขับผมไม่ค่อยยอมใครอยู่แล้ว
ไม่นะครับเฮฮาดีสนุกสนาน
<laughs>
ใช่มาเป็นยาที่ดีที่สุดเมื่อ 20 ปีที่แล้วกินแล้วประหยัดทนทำรายได้ดีม้าตัวหนึ่ง5 บาทกินได้4 วันกินข้าววันละมื้อประหยัด มันไม่หิวข้าวนะม้าทุกวันนี้โอ้ม้ากินข้าวอร่อยทน ขับรถข้ามวันข้ามคืนไม่ต้องพัก เดินลงมา กัดฟันตาขวาง เพราะมันถึงนี่กูจะไปต่อ ครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ไม่คุ้มกับเนี่ยลำบากหมด ลูกเมีย เดือดร้อนหมดอ่ะ เดี๋ยวนี้รถป้ายเหลืองแอลกอฮอล์ศูนย์นะยาเสพติดนี้ปัสสาวะสีม่วง 10,000 บาทติดคุกอีก1 เดือนใบอนุญาตพักอีก5 ปีลองเสียงด้วย
ถ้าเราง่วงเราเข้าปั๊มพักผ่อนหาอะไรดื่มหาอะไรกินเย็นๆ
ง่วงก็จอดนะครับแวะปั๊มนอนก่อนนะพักผ่อน
ผมถอนขนจมูกนะมันจะได้จามลองถอนด้วย มึงมาจากไหนเอ้ยเฮ้ยคือขามภาคมาโอ้นั้นเขาแสดงอาการความเกรงขามของแต่ละคนให้มันสมกับรถใหญ่หน่อยมีเรื่องมีราวกันใช่ไหมคู่กรณีเขาจะข่มเราก่อนถ้าเราลงไปสวัสดีครับมึงขับรถยังไงวะไม่มีตาเลยไงมึงรถมึงใหญ่เลยไงมันจะข่มขู่ไว้ถ้าไม่มีเหตุส่วนมากก็จะปกตินะมันอยู่ในรถนานเสียงรถมันดังกว่าเสียงคุยกันลงมามันก็ติดนิสัยเสียงดังเปิดประตูเปิดประตู นี่ยังกินบ่ อย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่มีจริงนะข้างทางนี่ไม่ควรนอนแรงแรงทุกที่ถ้าเราไม่บอกเจ้าที่เจ้าทางแม่เจ้าธรณีไปไม่ไหวแล้วขอรบกวนอยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งก่อนเนี่ยถ้าง่วงแล้วนอนเลยลองดูไม่เกิน5 นาทีเหมือนรถวิ่งเราตกใจสะดุ้งเลยนะ ตี 4ออกจากบ้านนะตี 3เราต้องตื่นนอนนะถึงหน้างานเนี่ยตี 5กว่าๆเสร็จ5 ทุ่มกว่าชีวิตหลังพวงมาลัยเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่ามาทำอาชีพนี้มันไม่มีโอทีและมันไม่มีเวลาที่แน่นอนอ่ะ12 เดือนเนี่ยอยู่กับครอบครัวเฉลี่ยแล้วไม่เกิน1 เดือนทุกวันนี้ดีหน่อยนะเพราะโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันเปิดกล้องคุยกันได้หน่อยคิดถึงหลานเวลาเหนื่อยๆง่วงๆพักรถโทรคุยหลานเมียไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ <laughs> ตัดแล้วถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ออกหรอกนอกลู่นอกทางนะเวลาเหนื่อยๆนะบางทีมันก็มีบ้างผมอยากฝากบอกที่ใช้ถนนร่วมกันระหว่างรถบรรทุกกับรถส่วนบุคคลอย่ามองรถบรรทุกไม่มีมารยาทคนวิ่งเลนสองก็ได้รถบรรทุกเขาวิ่งเลนซ้ายคนอย่ามาเลนพิเศษนะไม่ใช่เขาไม่มีน้ำใจที่ไม่ให้คุณเข้านะเขาวิ่งตามตูดกันไปรถมันหนักบางทีมันเอาไม่อยู่ขึ้นหลังพวงมาลัยเข้าเกียร์ปุ๊บล้อหมุนออกถนนถ้าเราไม่มีสมาธิอุบัติเหตุก็พร้อมที่จะเกิดกับเราได้ทุกนาที